ครับก็สวัสดีอาจารย์สติพงศ์แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับการสร้าง RangName แล้วก็การทำ data validation นะครับนั่นก็คือการทำ drop down นะครับ drop down แต่ว่าในโจทย์ที่ถามเนี่ยเขาต้องการที่จะทำ drop down แบบเชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงนี้ก็คือจะมีเงื่อนไขอยู่ในคอลัมน์ F นะครับ เซลล์ F20 ในส่วนนี้ ซึ่งโจทย์เขาระบุว่า ถ้าเลือก N เนี่ย ก็ให้แสดงข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ AH นะครับ ถ้าเลือกเป็น A นะครับ ถ้าเลือกเป็น A ก็ให้ โชว์ข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ AI นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น E นะครับ ถ้าเป็น E ตัวนี้ ก็ให้โชว์ข้อมูลนะครับที่อยู่ในคอลัมน์ AJ นะครับ ซึ่งข้อมูลที่จะโชว์นี้จะต้องเป็นในรูปแบบของ drop down แบบนี้นะครับ นี่คือที่ผมทำไว้เสร็จนะครับ ก็จะ เลือก N นะครับ เลือก N แล้วก็ แสดง ข้อมูลนะครับในคอลัมน์ AH ถ้าเลือกเป็น A ปุ๊บ ก็จะแสดงในคอลัมน์ AI นะครับตัวนี้ ซึ่งวิธีการทำนั้นก็ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ เราต้องใช้ความรู้เรื่องการใช้สูตร และก็วิธีการทำนะครับดังนั้นผมจึงขออนุญาตในการ อัดวิดีโอเพื่อนำเสนอวิธีการทำนะครับ ในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทางผู้ถามเขา ต้องการให้ทำเช่นเดียวกับในส่วนตรงนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะมาสาธิตตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลย <coughs> การที่จะทำ drop down นะครับ การที่จะทำ drop down แบบเชื่อมโยงกัน ตามเงื่อนไขที่เราต้องการ เราจะสร้างแบบธรรมดาโดยทั่วไปไม่ได้นะครับ เพราะปกติแล้วเราจะสร้าง drop down กันประมาณนี้นะครับ โดยไปที่ data validation แบบนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลือกเป็น list นะครับ ก็เลือกขอบเขตข้อมูลนะครับ แล้วก็กดโอเค นี่ก็จะได้ drop down นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องเชื่อมโยงกับเงื่อนไขนะครับนี้ เราจะสร้าง drop down แบบธรรมดาไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ RangName เข้ามาช่วยนะครับ RangName คืออะไรนะครับ RangName คือตัวที่เรา ใช้ รวมค่าไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวที่ใช้รวบรวมค่าที่เราต้องการโดยเรากำหนดชื่อเอาไว้นะครับ เหมือนเป็นการกำหนดตัวแปรในการเขียนโค้ดนะครับ ประมาณนั้น โดยการทำเนี่ยเราก็ไปที่ formula นะครับ ไปที่ name manager ตัวนี้นะครับ แล้วก็สร้าง range จากที่เห็นเนี่ยผมได้สร้างไว้ 3 ชื่อนะครับนั่นคือ abnormal emergency นะครับ แล้วก็ normal ทีนี้ผมจะมาสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่โดย ตามโจทย์นะครับ โจทย์ที่เขาบอกว่า <coughs> ข้อมูลที่ต้องการจะเลือกเนี่ยอยู่ในคอลัมน์ AL ถึง AN นะครับนั่นก็คือคอลัมน์นี้ถึงคอลัมน์นี้นะครับ ถ้าเลือก N ก็แสดงเป็น AL ถ้าเลือก A ก็แสดงเป็น AM ถ้าเลือก AN ก็ถ้าเลือก E ก็ให้แสดงเป็น AN นะครับงั้นเดี๋ยวเราก็มาสร้าง range name ก่อนนะครับ ไปที่ range name นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าชื่ออะไรนะครับ normal เหมือนกัน normal abnormal emergency ชื่อเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องสร้างชื่อให้แตกต่างจากเดิมนะครับ สมมุติว่าผมใส่เป็น normal นะครับ normal 1 นะครับ normal 1 ทีนี้ผมก็เลือกขอบเขตของข้อมูลที่ต้องการจะแสดง ผมเลือกเป็นสัก100แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้100จริงๆแล้วเนี่ย การสร้าง range name เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเป็นแบบ dynamic ได้นะครับ คือข้อมูลมีอยู่เท่าไหร่ ก็ให้แสดงเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมไม่ขออธิบายเพิ่มนะครับ เพราะว่า ทางผู้ถามก็ไม่ได้ถามมานะครับ อีกอย่างเนี่ยข้อมูลที่เขาบันทึกลงไปเนี่ยมันมีการเว้นช่องว่างอยู่นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่ง จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเว้นช่องว่างไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะทำแบบ dynamic นั้นนะครับ ก็จะต้องมีขั้นตอนเข้ามาเพิ่มอีก เพื่อให้ข้อมูลที่มันเว้นว่างเนี่ยให้มัน ย่นขึ้นมานะครับย่นขึ้นมาให้มันติดกันนะครับ ฉะนั้นการทำจึงจะยากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับเอาส่วนนี้ผมขอแนะนำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นชีต A นะครับ AL2 ถึง AL100 นะครับ แล้วก็กดโอเค เป็นนั้นว่าผมได้ normal normal 1 นะครับ ที่เป็น range name นะครับ ต่อไปผมก็จะสร้างเป็น abnormal นะครับ abnormal เป็นตัวที่2นะครับ กด new นะครับ ก็ abnormal โอเค abnormal นะครับ แล้วก็เราก็ไปเลือกที่ AM นะครับ ถึง100แล้วกัน ผมแก้เป็น100นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นชื่อซ้ำ พิมพ์ใหม่แล้วกันนะครับ abnormal <coughs> abnormal 1 นะครับ ดูความถูกต้องด้วยนะครับ ชื่อตรงนี้เราจะต้องนำไปใช้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราตั้งชื่ออะไรก็ได้ ไม่ใช่นะครับ abnormal นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ถึง100ก็กดโอเคเราจะได้เป็น range name ที่ 2 มานะครับ ทีนี้ range name สุดท้ายนะครับก็คือ emergency นะครับ emergency นะครับ emergency 1นะครับ จาก AN 2 ถึง AN 100 นะครับ AN 100โอเค ทีนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ ผมสร้างเสร็จแล้ว นี้ผมก็ สามารถที่จะเอา range เนี่ยมาสร้าง เป็น drop down ได้นะครับ วิธีการสร้างง่ายๆ ก็คือไปที่ data validation นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น list นะครับ key เท่ากับ เลือกเป็นสมมติว่าเป็น normal 1 นะครับ normal 1โอเค นะครับเราก็จะได้ drop down ที่เป็น normal 1นะครับเห็นได้ว่านี้จะเป็น drop down normal 1ขึ้นมานะครับแต่ว่าที่จะนำไปใช้เนี่ยเราจะต้องเชื่อมโยงกับ ในส่วนของเงื่อนไขนะครับจะเลือกเป็น N เลือกเป็น A เลือกเป็น E นะครับดังนั้น เราต้องไปกำหนดในสูตรอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเคลียร์ไว้ก่อนทีนี้ผมจะใช้สูตรนะครับใช้สูตร จริงๆแล้วสูตรนี้เนี่ยมันต้องนำไปใช้ในส่วนของการสร้างนะครับในส่วนของการสร้าง Data Validation ในส่วนนี้นะครับแทนที่เราจะระบุเป็น เท่ากับ ชื่อ RangName เราก็ต้องเป็นการใส่สูตรเข้าไปนะครับแต่ในนี้สูตรเนี่ยผมขอเขียนข้างนอกแล้วกันนะครับไม่อยากเขียนข้างในนะครับเดี๋ยวถ้ามี พวกวงเล็บเนี่ยมันขาดไปเนี่ยมันก็จะแสดงผลผิดพลาดฉะนั้นเราต้อง เขียนข้างนอกก่อนได้นะครับโดยการใช้ if นะครับ แทนค่าไปเลย if นะครับ <coughs> if v20 นะครับแล้วก็ล็อกมันไว้ตรงนี้นะครับ v20 การล็อกแบบนี้นะถ้าเราคัดลอกลงล่างมาเนี่ยจาก v20 มันก็จะเริ่มเป็น 21 22 ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ v20 นะครับเท่ากับ n นะครับเท่ากับ n เท่ากับ n ก็ให้แสดงเป็น normal 1 นะครับ Normal 1 มันก็จะมีให้เลือกขึ้นมาเราก็เลือกเป็น normal 1 นะครับ เพิ่มเงื่อนไขไปอีก if v20 นะครับล็อกด้วย เท่ากับ อะไรเท่ากับ a นะครับเท่ากับ a ก็ให้แสดงเป็น abnormal นะครับ abnormal 1 ก็ if อีกครั้งหนึ่งจุดสุดท้ายเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ if v20 ล็อกมาด้วยนะครับเท่ากับ e ตัวนี้นะครับ ก็ให้แสดงเป็น emergency 1ตัวนี้ปึ๊บ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้มันแสดงเป็นช่องว่างไปนะครับทีนี้เราก็กด enter เราก็จะได้เป็นสูตรขึ้นมานะครับ สูตรตรงนี้เนี่ยเรานำไปใช้ ในการเขียน data validation นะครับผมกดที่ R20 ในส่วนนี้นะครับแล้วผมก็ ไปที่ data นะครับแล้วก็เลือก data validation ในส่วนนี้เขียนว่าเขาทำไว้แล้วนะครับเขาทำไว้แล้วทีนี้ผมก็เปลี่ยนตรงนี้ใหม่เป็นการแทนสูตรลงไปเมื่อกี้นะครับ ที่ผมเขียนไว้ผมก็มาแทนอย่างนี้แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ลองทดสอบดู สมมติว่าผมเลือกเป็น n นะครับ เลือกเป็น n ปุ๊บ ตัวที่ให้เลือกมีอะไรบ้างเอ่ย ตัวแรกตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าเหมือนหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่จริงด้วยนะครับตอนนี้ ต่อไปถ้าเลือกเป็น N เนี่ยมันจะแสดงตัวนี้หรือเปล่า ถ้าเลือกเป็น A นะครับ ถ้าเลือกเป็น A โอเคครับ แสดงเป็นตัวนี้จริงๆด้วยครับ ถ้าเลือกเป็น E ครับ ถ้าเลือกเป็น E ก็จะแสดงเป็น ขอดูก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า เหมือนกันครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ คัดลอกมันมานะครับ คัดลอกออกมาเลย คัดลอกมาให้สุดตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ ใช้นะครับ drop down ที่ตรงกับเงื่อนไขได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีการระบุ ตรงนี้ไม่มีการระบุว่าเป็น A N เป็น A เป็น E เนี่ย ตรง drop down นี้ก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกขึ้นมาเมื่อไหร่ปึ๊บนะครับ ผมเลือกขึ้นมาปึ๊บ N ในส่วนนี้ก็จะมีให้เลือกขึ้นมาทันทีนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆ ที่ใช้ในการสร้าง Data Validation แบบ เชื่อมโยงเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปถ้าในส่วนนี้เราต้องการที่จะ ดึงข้อมูลเฉพาะที่มันมีอยู่จริงนะครับ เราก็ต้องเขียนสูตรเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็มีขั้นตอนการทำเพิ่มไปอีก ซึ่งจะยากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวนะครับ นี้ผมขออธิบายแค่นี้แล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีช่องว่างอยู่นะครับมีช่องว่างอยู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะมีนะครับ อย่างก็ตามวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้แล้วกันสำหรับโอกาสหน้าก็ ค่อยว่ากันนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ค่อยถามมาอีกทีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ